พระเจ้านมัสการพระองค์ ในบ่ายวันนี้ครั้งหนึ่งที่เราเข้ามาที่นี่ เรายกเสียงขึ้นสรรเสริญนมัสการพระองค์ เรายกชูหัวใจของเราขึ้นนมัสการพระองค์ เรายกชูชีวิตของเรา นมัสการพระองค์ จากที่นี่ในเวลานี้เราขอร่วมกับประชากรของพระองค์ ผู้ที่แสวงหาพระองค์จะได้พบพระองค์ ผู้ที่ปรารถนาพระองค์จะได้รับพระองค์ ฮาเลลูยาบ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 าชาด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 า ขอพระองค์ทรงโปรดเคลื่อน และนำเราในบ่ายวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเคลื่อนและนำเราในทุกถ้อยคำในทุกบทเพลงในทุกเมโลดี้ในทุกตัวอักษร ที่เราจะกล่าวร้อง ถวายสรรเสริญแด่พระองค์ฮาเลลูยา โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณ ให้เราได้เห็น โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้เราได้เห็น โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้เราได้เห็น ให้จิตใจ เราได้รับรู้พระองค์ ให้เราได้รับรู้พระองค์โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณ ให้เราได้เห็น โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้เราได้เห็น ให้เราได้รับรู้น้ำพระทัยแผนการพระองค์ ให้เราได้รับรู้หัวใจ พระองค์โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณ ให้เราได้เห็นโปรดเปิดตาฝ่ ฝ่ายวิญญาณให้ข้าได้เห็นโปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้เรา ได้เห็นให้เราได้รับรู้ น้ำพระทัย พระองค์ ข้าแสวงหาพระองค์ พระผู้ทรงดำรงนิรันดร์ พระองค์ไม่เคยแปรผัน ทรงกำหนดคืนวัน ไม่เคยลืมพระสัญญา จิตใจโหยหาพระองค์ ความรักที่มันคงล้อมข้า พระคำที่ให้ความหวัง เต็มไปด้วยฤทธา ข้าเข้ามาที่พระพักตร์เราเข้ามา ที่พระพักตร์พระองค์ โปรดเปิดตาไฟวิญญาณให้เราได้เห็น ข้าแสวงหา พระองค์ พระผู้ทรงดำรงนิรันดร์ พระองค์ไม่เคยแปรผัน ทรงกำหนดคืนวัน ไม่เคยลืมพระสัญญา จิตใจโหยหาพระองค์ ความรักที่มันคงล้อมข้า พระคำที่ให้ความหวัง เต็มไปด้วยฤทธา ข้าเข้ามาที่พระพักตร์ จิตใจโหยหาพระองค์ ความรักที่มันคงล้อมข้า พระคำที่ให้ความหวัง และเต็มไปด้วยฤทธา ข้าเข้ามาที่พระพักตร์โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้ข้าเห็น เปลี่ยนจิตใจข้าให้เป็นเหมือนพระองค์เปิดบัญชรแห่งท้องฟ้า และเทพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็ม โปรดให้คำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ของพระองค์โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์ ชาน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 า นี่คือคำอธิษฐานของเราณที่นี้ โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณโปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้เราเห็น เปลี่ยนจิตใจเราให้เป็นเหมือนพระองค์ เปิดบัญชรแห่งท้องฟ้า โปรดเทพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็มโปรดให้คำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ของพระองค์โปรดทรงนำให้ชีวิตเรามั่นคงในทางของพระองค์ขอทรงโปรดเปิดตาโปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณ ให้เราได้เห็นและเปลี่ยนหัวใจ ให้ได้เป็นเหมือนพระองค์เปิดบัญชรท้องฟ้า และเทพพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็มใช่แล้วให้เต็มนะที่นี่โปรดให้คำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ของพระองค์โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์ โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณ ให้เราได้เห็น เปลี่ยนจิตใจ ให้เราได้เป็นเหมือนกับพระองค์ เปิดบัญชรแห่งท้องฟ้า โปรดเทพระพรพระองค์ลงมา โปรดให้คำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ ของพระองค์โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคงในทางพระองค์นี่คือเสียงร้องวิงวอนโปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้เราได้เห็นและเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนกับพระองค์ เปิดบัญชรแห่งท้องฟ้า เทพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็ม โปรดให้คำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ของพระองค์ โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์
พระเจ้าในวันนั้นที่ เอวาได้ถูกหลอกลวง ถูกหลอกล่อ เธอได้กินผลจากต้นไม้ แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว และเธอก็ให้อาดัมได้กินด้วย พระเจ้าและพระองค์ได้บันทึกไว้ว่าในวันนั้นดวงตาของพวกเขา ก็เปิดออก พระเจ้าในวันนี้ เราอธิษฐานที่เราจะเดินออกจากต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว พระเจ้าขอปิดดวงตาที่เรามอง จากการรู้ดีรู้ชั่วจากผลของต้นไม้ที่พระองค์ห้ามไม่ให้เรากินนั้น พระเจ้าปิดดวงตาดวงนั้นที่ทำให้เราพึ่งพาตนเองปิดดวงตาดวงนั้นที่ทำให้เราตัดสินพิพากษา ตามความรู้ดีรู้ชั่ว ที่เป็นแบบโลกที่เป็นแบบเนื้อหนัง พระเจ้าในวันนี้เราอธิษฐาน ขอพระองค์ช่วยเหล่าลูกๆของพระองค์ ที่เราจะมองด้วยดวงตาแห่งหัวใจ เปิดดวงตาแห่งหัวใจของเรา ดวงตา ที่ได้รับการเลี้ยงดูจากต้นไม้แห่งชีวิต คือพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นความสว่างแห่งชีวิตของเราในความสว่างของพระเยซูคริสต์เราจึงมองเห็นความจริงได้ พระเจ้าวันนี้อธิษฐานพระเจ้าสำหรับคริสตจักรของพระองค์ ครอบครัว ของพระเยซูคริสต์ ในกรุงเทพในแผ่นดินไทยพระเจ้า ขอพระองค์ทรงยกโทษที่เราได้มอง จากดวงตา ที่ถูกเปิดออกจากการล่อลวง พระเจ้าดวงตาที่ตัดสินพิพากษาขอพระองค์ทรงชำระขอพระองค์ทรงยกโทษ และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำความสว่าง ขอพระองค์ทรงรักษาดวงตาเราพระเจ้าวันนี้คริสตจักรของพระองค์มาขอซื้อยาทาตาจากพระองค์ รักษาดวงตาของเรา และให้เรามองกันและกันด้วยดวงตาแห่งหัวใจ ขอพระวิญญาณ แห่งสติปัญญาความรู้ความเข้าใจ การเปิดเผยสำแดง โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณเปิดดวงตาแห่งหัวใจของเรา ขอทรงเทความสว่างลงมาเวลานี้ เทความรักลงมาเวลานี้ และ ปิดดวงตา ที่มาจากต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้ข้าเห็น เปลี่ยนจิตใจข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ โปรดบัญชรแห่งท้องฟ้า และเทพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็ม โปรดให้คำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ของพระองค์ โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์ โปรดให้คำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ ของพระองค์ โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์ โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์ โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทาง พระองค์ ทรงฤทธา ผู้ทรงเคลื่อนไหว ผู้ทรงทำการอัศจรรย์